อันนี้หมดแล้วเอ้ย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 ทำอะไรทำอะไร อยากบวกครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โอ้สวีดัต สวัสดี FC นะฮะ นี้เรามา เอา แยงช้างนะครับ แยงช้างของพี่น้ำว้านะ FC นี่นะครับ จะพาพี่น้ำว้าเดินเล่นนะครับ หัดเดิน เดี๋ยวไปเยี่ยมหมูดาวก่อน ไปเยี่ยมหมูดาวก่อน เยี่ยมดาว เยี่ยมดาว อาการดีขึ้นแล้วนะฮะถ่ายเป็น ก้อนแล้วนะครับ นี่พี่เดือน พี่เดือน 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 ยูฮู จูจูจู ดาว ซุปเปอร์สตาร์ แห่งบ้านตะกาง ฮ่าแน่แน่ซ่าแล้วซ่าแล้ว โอ้ย โอ้ยดาวดาว หมูดาว สบายดีไหม ไม่ได้มาเยี่ยมบ้านหมูดาวตั้งนานนะครับ FC เพราะว่าช้างที่บ้านเยอะมาก6 เชือกนะฮะต้องรับผิดชอบทำความสะอาดก็เหนื่อยแล้ว มันสุกกินใส่ค่อย <laughs> เสกไส้หมันแท้ๆมือนี้หมันแท้ๆ แสนคูณ ช่องน้องแสนคูณ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยกล้วยเข้าปากหน่อยกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปาก กล้วยเข้าปากหน่อย กล้วยเข้าปากหน่อย เฮ้ย ควัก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  โอ้โชว์งาด้วยนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อ <laughs> มีความสุขได้มายืนในสางเห็ดใส่ <laughs> จื้อตื้อ เดี๋ยวเดี๋ยว จะติขาลังแล้วนั่นนั่นนั่น อันนี้น้องปีใหม่นะฮะไลฟ์สดอยู่ โอ้ย เริ่มซ่าอีกแล้วเริ่มซ่าอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตะกี้สร้างสองโตเห็นเรื่อยอยู่ ซื้อมือนี่บ่ไหวบ่ไหว ไปใส่บ่ได้เลย ขนาด FC ยังทวงเนาะ <laughs> ดาวขอเสียงหน่อยดาว ดาวขอเสียงหน่อย ดาวขอเสียงหน่อยดาว ดาว อือหือ ป่ะโถ ไม่ธรรมดา
ใจอะไร
อืม
อย่ามาฟาดแม่เด้อ
<laughs> ตะเลิดตะเลิดแล้ว ตะเลิดแล้วตะเลิดแล้ว เออขี้ติดตูดเด้อ หมูดาวขี้ติดตูด <laughs> ดูแล้วเป็นคราบอยู่นะ FC อันนี้จะเป็น เรียกว่าต้นไม้ไม่รู้ว่าภาคกลางเรียกว่าอะไร <laughs> เรียกว่าต้นไม้ต้นนี้ต้นเหลื่อม นะครับ สามารถเป็นยาให้น้องช้างได้ นั่นๆจะไปเล่นกับพี่เดือนนะ ปะโถ โอ้ ไม่ต้อนรับเลยเนี่ย พี่เดือนก็ไม่ต้อนรับเราเลย หมูดาวนะ สบายดีนะฮะหมูดาว
ลักกี้เอ้ยมาเล่นเป็นเพื่อนแม่ลักกี้เอ้ย ความหล่อไม่ลดเลย ความหล่อยังคงที่นะคะ แต่ความสูงคงจะเพิ่มมาอีกหน่อย
โตเร็วนะฮะหมูดาว
ตรงนี้มีโอ้เกินไป
อันนี้หมูดาว ทำอะไรทำอะไร อันนี้เขาโยกซ้ายโยกขวา อันนี้พี่เดือนนะครับพี่เดือน พี่เดือนก็นักเลงเหมือนกันนะเนี่ย นักเลงนักเลงนะ พี่เดือนนักเลง อันนี้คุณแม่แป้ง แม่แป้งนะครับแม่แป้ง แม่แป้ง โยกโยกครับ ดาวอยากบวกดาวอยากบวกนั่นน่ะตอนนี้จะบวกผมแล้วตอนนี้ แบบจะบวกเราแล้วนะครับ <laughs> ดาวอยากบวกอะครับ อยากบวกอะครับอยากบวกอะครับ อยากบวกอะครับ อยากบวก ดาว ดาวขอบวกหน่อยดาวอยากบวกนะครับ อยากบวกครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โอ้บ่ธรรมดาเว้ยบ่ธรรมดาเว้ย <laughs> หูจักเตะขาหลังอีกเว้ยโอ้ โอ้ แสดงว่าเป็นปกติแล้วนะ
เด้แม่บ่ได้ว่าหลาเด้ พูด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 พี่อุ้ยพี่อุ้ยคนว่า
เอ๊ะ หายแล้วซ่าเลยนะ
อุ่นคนว่าหนาไปเลยเออ
<laughs> ไปเรื่อยไปเรื่อย
ว่าดิ
ไปเรื่อย
เอาเตะซ้ายเตะขวา
มาแล้วดาวคนเดิมเริ่มจะกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว เพิ่มเติมคือดื้อดื้อกว่าเดิม
คูณสองเลยแล้วบัดนี้
<laughs> ไม่สนใจของกินเลย เจ้ามาหาข่อยครับ
น้องเมษา
น้องดีขึ้นแล้วล่ะ
อาการดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
นะคะท่านแม่ๆทุกคนนะคะ ก็ อย่าลืมพักผ่อนนะลูกนะ บ่แม่นพี่พ่อยไปนอนละบ่พี่พ่อยนี่
เห็นลูกค่ะ
พี่พ่อย พี่พ่อยพี่นวลพี่ลี่นี่
เมื่อคืนเขาไปอาบน้ำสาการบินไทยกันตัว
เด้ ก็ไปอาบอยู่นั่นนะน้ำมรกตนี่นะ
เออ
โอ้ไปพึ่งตัวบอก
เป็นยังน้ำบ่ไหลบ่
ตัวที่สระมรกต
ฮะ
น้ำบ่ไหล
บอแมนเขาว่าพญายเลื่อนอาบน้ำกับน้องเพิ่นนั่นบอกก่อนว่าพี่ลี่อาบน้ำคือกบโดดไปโดดมา
อืม
พูดดีๆเด้อว่าไผอาบน้ำคือกบบ่แม่นแต่เลื่อนเตรียมไปว่าเพิ่นได้อาบน้ำสาการบินไทย
<laughs>
แข็งแรงขึ้นดีแล้วครับ จะซ่าได้อีกแล้ว
ดาว
เดี๋ยวจะเห็น
ดาวดาวดาว
ได้
โชว์สเต็ปขี้ดื้อหน่อยดาวโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
เก็บถอยได้ยินเสียงเรียก
เฮ้ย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 
ใครเรียกผม
เจ้าอื่นคอยเฮ็ดหยังวะ คุณดาว ขนาดไม่สบายยังอ้วนเหมือนเดิม
หมดยังไงพี่ให้จะใจหายอยู่จอยหมด
นะ
ลักกี้หยุดเลย
สงสารเดียตาเกียโอ้ขอบคุณมากนะคะที่มาอยู่กับอ้วนนะคะ ตอนนี้อ้วนดีขึ้นแล้วครับ ร่าเริงเหมือนเดิมแล้ว
70 80%แล้ว
80%แล้ว
พี่เดือนพี่เดือน อยากบวกกับพี่เดือนน่ะ มากวนแก๊ง เดอะแก๊งน้อยนะฮะ โอเคนะครับแม่ FC ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ข้าวหอม ปิดคลิปให้หน่อย
ปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
สำหรับคลิปนี้
กดไลค์กดแชร์ให้ติ๊ก
โอ้ยดินไหม
บ๊ายบาย
จุบด้วย โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ